ผัวก็ต้องเป็นน้ำ
วิธีการผูกแขน ผูกข้อต่อแขนพี่น้อง ผูกข้อต่อแขนงานแต่ง กำลังผูกข้อต่อแขนกัน
ตลอด ถือได้เท่ายอดทองกระบองยอดเพชร
คำไหนไม่สุภาพมันต้องพูด
คนรอมาก่อนที่หลัง
ว่ามันสิหลงทาง
ต้องออกมาต้องออกมาเลย คนรอนี่เท่าไหร่น่ะ จักแสน
ผูก
สองเส้นเลยเด้อวันนี้
ได้เลย
บอก
แต่แล่นไปหั้นก็ออกเกือบสิลุกหมู่อยู่ ปานนั้นก็ว่า
นี่จังหวัดล่ะ
15 อยู่จังหวัดแรง
นี่แบ่ง 500 บ่ แบ่งไหม
บ่ บ่ครับ โอ้ย
คลิปนี้ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ